สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับในช่องของ The Highlands ค่ะ ซึ่งจะมาเล่นเกม Roblox เช่นเคยวู้ ซึ่งจะมาเล่นเกม Roblox แบบดอนะคะเอ้ยไม่ใช่ Roblox แบบบล็อกคณิตศาสตร์นะคะ Roblox ได้เท่าไหร่อ่ะสอง <coughs> โอ้พวกโง่ มันต้องมันได้สองสิ2บวก1เท่ากับ3เว้ยเอาอันนี้ก็ เอาเดี๋ยวนี้ มันได้สามจะจำได้ นี่ไง ไอ้เพื่อนคนที่อยู่ข้างล่างก็จะมี 8บวก1 9 9อยู่ไหน นี่ไง9อยู่ตรงนี้ก็ได้นะ ได้9ไม่ใช่6นะ ถ้ากลับด้านมันจะเป็น6 5บวก4เท่ากับ9เหมือนเดิมอีกแล้ว9เหมือนเดิมเลย เอ้ยเพื่อนๆตามฉันทำไมเพื่อนฉันมาเข้าของฉันตลอดเวลาเลยเนี่ย5บวก3เท่ากับ7ไอ้เท่ากับ8พูดผิด8อยู่ไหนอะเอ้า หา8ไม่เจอ ไม่เป็นไรหรอก7บวก2เท่ากับ10เท่ากับ9สิ เฮ้ย เกือบตกละ เกือบตกเลยเมื่อกี้ ได้10มา มันได้10ไอ้ไม่รู้ก็ได้นะอันใหญ่ๆโอ๊ย ไปตายเถอะ ตายแล้ว โอเค ก็ฉันขอเล่นแค่นี้ก็ค่ะทุกคนไม่อยากถ่ายคลิปเยอะ ก็ปิดกันบ้างค่ะแต่มัน ก็จบคลิปไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย คืออันนี้ไม่ได้ถ่าย TikTok เลยนะถ่ายแบบคลิป ก็จบคลิปไปก่อนนะ บ๊ายบาย